ผู้ที่มีปัญหาความผิดปกติทางสายตาอาจกลับมามองเห็นอีกครั้งด้วยตาชีวภาพ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้รับรู้ถึงวัตถุขนาดใหญ่
เราใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการผลิตตาชีวภาพสำหรับปลูกถ่ายเบื้องต้นให้แก่กลุ่มผู้ป่วยบางรายแล้วนะครับ เอ่อ เพื่อดูว่าจะได้ผลอย่างไรบ้างเหรอครับ
แพทย์ณโรงพยาบาล Prince of Wales ในซิดนีย์ใช้เวลาคิดค้นอุปกรณ์ดังกล่าวเกือบสิบปี พวกเขาได้รวมเทคนิคการผ่าตัดตาเข้ากับเทคโนโลยีจากหูชีวภาพ
ผมต้องการทำการวิจัยนี้ให้สำเร็จให้ได้ แล้วก็ต้องใช้เวลานานพอดูกว่าที่จะนำเทคโนโลยีหูชีวภาพมาประยุกต์ใช้กับตา ที่จริงมันน่าขันเลยทีเดียวนะครับ เพราะเราน่าจะทำได้ตั้งแต่ทศวรรษก่อน แต่ในที่สุดเราก็มาถึงจุดนี้แล้ว และผมหวังว่าอีกไม่ช้าเราคงคิดอุปกรณ์นี้ที่ช่วยให้ผู้ที่ตาบอดสนิทสามารถมองเห็นได้ชัด
ขั้วไฟฟ้าขนาดเล็กจะถูกวางไว้ที่ด้านนอกของเปลือกตา และกระแสไฟฟ้าจะกระตุ้นให้เรตินามองเห็นแสง
เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสายตาว่าอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้ทำให้มองเห็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเทคโนโลยีปัจจุบันยังไม่เอื้อให้อุปกรณ์เหล่านี้ได้ทำขนาดนั้น แต่ว่ามันจะเพิ่มระยะการมองเห็นให้ผู้ป่วยที่มีความผิดปกติด้านสายตา และก็ประสบปัญหาในการไปไหนมาไหนด้วยตนเองหรือเดินผ่านประตู โดยจะช่วยให้ผู้ป่วยรับรู้ว่าวัตถุขนาดใหญ่และหวังว่าจะช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการชนได้ครับ
นักวิจัยได้เริ่มปลูกถ่ายขั้วไฟฟ้าเป็นการชั่วคราวให้แก่ผู้ป่วยที่ตาบอด ซึ่งช่วยให้พวกเขามองเห็นแสงไฟ โดยคาดกันว่าจะมีการปลูกถ่ายถาวรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทีมศัลยแพทย์ด้านดวงตา ซึ่งจะทำหน้าที่ปลูกถ่ายครั้งนี้เชื่อว่าตาชีวภาพของพวกเขาปลอดภัยกว่าของคนอื่นๆ ที่ยังอยู่ในขั้นพัฒนา ในอเมริกา นักวิจัยอีกหนึ่งทีมกำลังคิดค้นกล้องขนาดเล็กที่เชื่อมต่อกับเรตินาเทียม ซึ่งจะถูกใส่ไว้ในดวงตา
สมองเนี่ยนะครับสามารถเติมเต็มข้อมูลมากมายที่ขาดหายไปครับ ชีวการแพทย์กำลังพัฒนาไปมาก ผมและก็เราทุกคนจึงหวังว่าในอีก สี่ห้า ปีเราจะได้เห็นเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำยิ่งขึ้น
ลินดา มัวฟุตมองไม่เห็นเป็นเวลากว่าสิบปี เนื่องจากจอประสาทตาเสื่อม แต่ด้วยอุปกรณ์ที่ชื่อว่าอากัส ซึ่งพัฒนาโดยทีมของฮิวมายัน เธอจึงมีโอกาสที่จะมองเห็นได้อีกครั้ง แว่นตาของเธอมีกล้องที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่ปลูกถ่ายภายในดวงตา
ฉันสามารถเล่นบาสเกตบอลกับหลานชาย แล้วก็มองเห็นหลานสาวของฉันขึ้นไปเต้นรำ เรียกได้ว่า ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆได้แล้วล่ะค่ะ
แว่นตาช่วยให้มองเห็นภาพโดยส่งข้อมูลไปยังเครื่องรับ ซึ่งจะส่งสัญญาณไร้สายต่อไปยังเรตินาเทียม มัวฟุตได้รับการปลูกถ่ายขั้วไฟฟ้า สิบหก อัน ทำให้เธอเห็นภาพเป็นจุดๆ แต่ปัจจุบันผู้ป่วยจะได้รับการปลูกถ่ายขั้วไฟฟ้า หกสิบ อัน นักวิจัยกำลังพัฒนาอากัสที่ใช้ขั้วไฟฟ้า หนึ่งพัน อัน เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยจดจำใบหน้าได้